ทางด้านในฝั่งของทีม C ใช่ไหมทีม C เป็นฝั่งซ้ายถูกไหมครับ C สีฟ้าหรือเปล่า
ทีม C
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
สีฟ้าถูกต้องครับ
ครับผม ทีม C เป็นฝ่ายแบนครับผม ตอนนี้ อ่าคุณ วี อาร์ ลุกซี่ยูหรือเปล่าไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็สมมติว่าอ่านถูกแล้วกัน ทีม C ครับเลือกแบนตัวแรกมาเป็นอ่าวอลคาร์ดนั่นเองนะครับผมต่อไปครับทีม D ดูซีจะเลือกแบนตัวไหน วอลคาร์ดนี้แบนทุกเกมนะครับผม
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ถ้าผมเล่นเองผมก็จะแบนทุกเกมเพราะผมไม่ชอบนะฮะ ทางทีม D ครับเลือกแบนมาเป็นของฟลอเรนติโนนะฮะรู้สึกว่า ทีม D จะทำการบ้านมาดีนะครับเพราะรู้สึกว่า ตัดตัว hero signature ของคุณนโมได้นะเพราะว่า เท่าที่ผ่านมาเราเราจะเราจะเห็นการแข่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นคุณนโมเนี่ยเขาเล่นฟลอเรนติโนได้พิวมากจริงๆนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ส่วนทีม C ครับเลือกแบนเป็นไฮยาเตะนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง carry ที่ ถ้าปล่อย late ก็น่ากลัวมากเพราะมีการโจมตีแบบ True Damage นั่นเองก็คือเจาะเกาะนะไม่ว่าจะเกาะเท่าไหร่ก็คือละลายแท็กแน่นอนนะครับผม
เอาเป้าไปเต็มๆนะครับผมไม่ทะลุกรอบเลยนะฮะ
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ที่ที่ต้องแบนทุกเกมถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ช่ำๆเนี่ยฮายาเตะเนี่ยรับรองว่า
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ว่าจะแท้งหรือ carry ก็ละลาย นะครับผม ส่วนทางทีมดีครับ เลือก
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
แบนเป็นอาญา นะครับ ส่วนทีม C ครับเปิดมาตัวแรกเป็นเวเลสนะฮะก็หนึ่ง fighter ที่ทั้งถึกแล้วก็ดูดเลือดได้นะครับสามารถเอามาเล่นในสองตำแหน่งได้นะครับส่วนใหญ่ก็เราจะพักหลังๆเนี่ยเราจะเห็นคนเอาเวเลสมาเล่นโรมมิ่งอันนี้ก็เป็น roam ที่น่ากลัวอีกเหมือนกันทีม B ครับ เปิด carry มาก่อนเลย คุณดาร์กจังฮะเลือกมาเป็นเซริก้า นะฮะ
อืมก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ
ตัวนี้ก็แรง ใช่ครับโอ้
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
อ้าวแกรกหลุดนี่นา
ดึงดูดฮะ combo ดึงดูดนะฮะกดดึงแล้วก็กดดูด โทนี่ซัมวีด เลือกเป็นแกร็กครับผม
ครับผม ถือว่าเป็น combo ที่น่ากลัวนะครับผมถ้าแกร็กดูดเสร็จปุ๊บซิลิก้าตั้งป้อมโอ้โห
ใช่ผมรู้สึกว่า
คิดดูไม่เหลือแน่
แก๊กมันเป็นตัวปั่นประสาทนะฮะเพราะว่าอันอัน ultimate มันเนี่ยมันสามารถแบบพลิก fight ได้เลยเพราะว่าเสียจังหวะเพราะว่าเนื่องจากโดนดูดถ้าเกิดไม่มีรางเนี่ยค่อนข้างแบบเสียเปรียบอยู่เหมือนกันก็ต้องดูดีๆว่า ว่าจะใช้ ultimate ได้ถูกจังหวะหรือเปล่าส่วนทาง ทีม C ครับเรื่องเป็นไวโอเลตนะฮะเปิด carry มาแล้ว นะครับ แล้วก็คุณนโมฮะกำลัง เลือก จะเป็นมีน่าหรือเปล่า นะครับ
ส่วนช่องทางใน Facebook นะครับผมถ้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็แชร์ออกไปหาให้เพื่อนๆใน Facebook ได้นะฮะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ใช่ครับ เริ่มมาเป็นของฝั่งของบอลดัมนะครับบอลดัมก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่น่ารำคาญนะฮะเพราะว่าด้วยด้วยด้วย patch ที่ปรับมาใหม่เนี่ย ultimate มันเป็นแบบติดตามตัวเนาะแต่ว่ามันมันก็ทำให้ อ่าเสียจังหวะ fight ได้เหมือนกันถ้าเกิดโดนฝังดินมาหมดเลย
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
นะครับ
แล้วทางทีมดีนะครับผมเลือกมาเป็น มาล็อกนะครับ อ่าซึ่งคุณโมชิโมชิคุณเคนนะบอกไปข่าวก่อนแล้วว่า แพทนี้นะครับมาล็อกค่อนข้างน่ากลัว
แผ่นนี้น่ากลัวนะครับมาหลอก ใช่เพราะว่า
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
นะปาที carry กรีดนะทีมดีครับเลือกแบนมาเป็นอลิสเตอร์นะก็เป็นอีกหนึ่ง mage ที่ค่อนข้างซีซีเยอะนะฮะทั้ง slow ทั้ง stun mini stun แล้วก็ โดนจับด้วยนะอันนี้ก็ ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับทีมดีก็ แบนไปนะครับต่อไปเป็นทีม C ครับทีม
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
C เลือกมาเป็นเอลิดอร์ครับฝ่ายเป็นฝ่ายแบนเอเลนดอร์ไป นะครับก็เป็น carry ป่าที่ อีกหนึ่งตัวครับที่ เป็น carry ที่ late แล้วน่ากลัวนะครับเพราะว่า ตัวเอเลนดอร์เนี่ยค่อนข้างมีเอ่อ mobility ที่สูงมากนะครับฟุบฟับฟุบฟับวาร์ปตามผีเสื้อได้ ถ้าเจอ
อืม
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
คนเล่นช่ำๆรับรองจับตัวยากครับผม
แบนตัวสุดท้ายของฝั่งทีมดีด็อกนะครับเป็นนาคอสนะครับผมซึ่งเกมที่แล้วนาคอสค่อนข้างป่วนปั่นป่วนเกมมากเลยนะครับผมถือว่าเป็น
ใช่ครับ
ตัวที่แบบ เอ่อ ตัวสำคัญของเกมเลยก็ว่าได้นะครับคราวนี้ก็ถูกแบนไป
ใช่ ผมคิดว่าทีมดีเขาน่าจะแบนเพราะว่าอีกอีกอย่างหนึ่งคือด้วยด้วยด้วยในเรื่องของเซริก้าเซริก้า
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ultimate เนี่ยค่อนข้างขาตายก็มีโอกาสที่ทำให้นาคอสเนี่ยเข้ามาปาดล้วงเซริก้าตอนอ่าเปิด ultimate ได้ง่ายใช่ครับ
ตั้งป้อม อืม
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ก็มีโอกาสที่จะ ต้องต้องแบนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนล้วงทีมดีครับ ทีมดีเปิดมาเป็นคลิกซี่นะฮะในฝั่งของตำแหน่งของ mage นะครับ ทีม C ครับเลือก้เป็น
โอ
Butterfly ป่า Butterfly Jungle แล้วก็ ในส่วนของ mage ของทางฝั่งทีม C ฮะ ก็ดูเหมือนว่าจะล็อกมาเป็นเดียวเซียนหรือเปล่า
เซียนหรือเปล่า
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
สรุปเป็นเดียวเซียนครับผมก็เป็น mage ซี ซี อีกเหมือนกันฝั่งนู้นก็เป็น mage ซี ซี เหมือนกันครับเพราะว่าคลิกซี่เนี่ยสามารถ ยก stun ศัตรูได้ซึ่ง ก็สามารถทำให้เสียจังหวะได้เช่นเดียวกันแล้วก็แรงมากนะครับคลิกซี่เนี่ย แล้ว skill ค่อนข้าง range ระยะค่อนข้างไกลนะฮะก็ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวคลิกซี่ สำหรับคาดีเน็ตครับ คาดีเน็ต
ไอ ดี เน็ต นะครับ ไอดี
เอ่
ไอดี
อเหมือนจะขาดขาดป่านะฮะตอนนี้กำลังเลือกว่าจะเล่น jungle ตัวไหนดีนะครับเพื่อที่จะมาเจอกับในทางฝั่งของ Butterfly โอ้เลือกเป็นซิลฮะ อืม ซิลก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่ เอ่อ ultimate นะฮะ ultimate เขา
อืม
มัน
จะไม่เป็นเป้าเนาะ
ใช่ครับจะไม่เป็นเป้า
damage ทำอะไรไม่ได้
ใช่
นะครับ มันก็ทำให้การคิวแล้วก็การ
ถ้า
หนีออกมานะครับทำได้รวดเร็วง่ายมาก
ใช่ ถ้าสับถ้าสับในฝั่งของ carry นี้อาจจะหายได้ก็ต้องอาจจะต้องอาศัยเดินแชร์แชร์กันไว้ครับ แชร์แชร์ทำเหตุ ครับ
อ่าจริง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 
ดูจาก line up แล้วตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะสูสีกันอยู่ยังไม่มีตัวไหนที่
เป็นทริคเป็น
ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่า ทั้งสองฝั่งก็มีตัวยืน
เหลืออีกสิบวินาที
ตัวยืนทั้งคู่แล้วก็มี fighter ที่ค่อนข้าง แข็งแกร่งกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมนี้จะ ใครเป็นฝ่ายชนะในเกมแรกนะครับเป็น Best of Three นะครับสาม สองในสาม
โอเคนะครับผม แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับทาง Facebook นะครับ วันนี้เรามี NFT แจก สาม ใบนะครับ ของทาง โยเคปโตนะครับผมของน้องเคดักแซบนะครับ สาม ตัวนะครับ จะเปิดการ raffle นะครับ หลังจากที่เกมสุดท้ายนะครับ จบนะครับ เกมตัดสินนะครับ ก็ให้ไป raffle กันได้นะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผม
ครับผม ครับกราบขอบพระคุณนะครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะอย่าลืมนะครับถ้าสมมุติสมมุติอ่าท่านใดนะครับอยากจะสนับสนุนหรือว่าร่วมกิจกรรมร่วมกันก็สามารถอ่าร่วมเป็นสปอนเซอร์ด้วยกันได้นะครับหรือว่าครั้งหน้าเราจะมาลงแข่งด้วยกัน นะครับเล่นแข่งกันขำๆสนุกๆครับเพื่อเพราะจุดประสงค์ของการจัดการแข่งขันเนี่ยก็คือ เอ่อเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะ
ระหว่าง creator ด้วยกัน
เพื่อแบบ ใช่ครับผม
นะครับ
เรียกว่าเป็นกิจกรรมของ community ดีกว่าเนาะ
อ่าจริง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 
ใช่ใช่
เอาแล้วเกมเริ่มแล้วครับผม ตอนนี้ทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้
ทางทีม C นะครับผมอ่าเล่นป่าปกตินะครับ
อ่า
ส่วนทางทีม D นะครับผมเริ่มมา
ป่าครับป่าป่าทีมซีไปแล้วครับป่าทีมซีไปแล้วตอนนี้
มาเวทที่ป่าของทีม C นะครับ
ใช่ครับ
โดยคุณดักจัง นะครับ มาเวทป่าไปแล้วนะ
โอ้ตีกันเงียบเลยโอ้เดินกลางเหมือนจะมีประเด็นครับพี่ครับโดนทักทายไปเกือบครึ่งหลอดครับผม โอ้ และทางเลนล่างครับเหมือนจะรู้ตัวแล้วครับว่าป่าตัวเองหายครับตอนนี้เลนล่างครับเลนล่างครับเดียวเซียนแช่เซริก้าทางฝั่งของแกรี่ได้โดนทักทายไปหมดเกินครึ่งหลอกโอ้โหแต่บอล บอททำท้ายไม่
รักจังเหลือหนึ่งข้อนะครับผม
ยกไม่โดนครับอื้อหือ
เดียวเซียนยังบาสกิลไปแกร็กดึงมาไม่โดนนะครับ
โอ้โห แจ็คดึงขู่ครับเหมือนจะโดนแช่ครับคิกซี่โดนแช่โดนทักทายไปครึ่งหลอดบอททำยกขึ้นมาเรียบร้อย first blood ครับผม
เอาเบลดัมยก
สุดยอดครับ first blood โดยไวโอเลตของทางฝั่งซีนะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยเหมือนจะมีประเด็นโอ้โห
แต่ว่า โอ้โห เก็บไปสองนะครับผม
ฟิกยกครับของทางบอททำสวยมาก
สำหรับ
แต่ว่าโดนป้อมยิงไปนะครับผม
อืม เบลดัมไม่ธรรมดาเลยนะครับ
โห
skill play นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกเล่นแพรวๆมาก
ทางฝั่งของเลนบนก็ไม่มีอะไรครับมอลอดก็กลับบ้านไปเพราะว่าเลือด โดนทักทายไปครึ่งหลอดนะครับโอ้ฝั่งเลนล่างนี่ ทีม C ครับนำไปก่อนสองต่อศูนย์ครับตอนนี้สกอร์ ของ คิวโดยรวมตอนนี้ครับโอแกรกโดนแช่ครับโดนซีซีไวโอเลต skill สองใส่แต่ว่ามีปัญหากิ้งกิ้งยิงแต่ไม่ตายครับผมตอนนี้ไวโอเลตโดนสวนแทนครับโดยซิลซิลปาดมาไวโอเลตยืนยิงฟรีเรียบร้อยครับบัตเตอร์ไฟเข้ามา โดดใส่เซริก้าเหมือนจะเป็นอีกศพหนึ่งเรียบร้อยครับ
โดนซีซีกระหน่ำเลยนะครับ ทั้งเบลดัมงัดนะครับ ทั้งเตียวเซียนแช่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โห สองนาทีโดนไปสี่ศูนย์แค่คิดดูอะ
เปิดโอกาสให้ไวโอกลิ้งยิงกระหน่ำเลยนะครับเมื่อกี้
หืม ใช่ครับผม และทางโหแล้วเป็นทางไวโอเลตด้วยนะครับที่คิวได้สองเนี่ยการเงินก็ค่อนข้าง นำเลยทีเดียวนะครับในทางฝั่งของทีมซีครับเหมือนตรงมังกรจะมีประเด็นแต่ว่าแก๊กดึงไม่โดนครับเพราะติด Iron Body แต่ตอนนี้ครับคลิกซี่ยังรอดอยู่แต่โดนแก๊กดึงไปครับเรียบร้อยครับเซริก้าฆ่าเวเลสไปเหมือนแต่ว่าเหมือนจะต้องแลกครับเรียบร้อยครับเซริก้า ก็ตายไปด้วยนะครับ ก็ทางฝั่งของทีม C
แล้วก็เสียมังกรอบิซอลดากอนด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
ได้เอาไป
ทางฝั่งของทีม C ครับ ก็ได้มาได้ในทางฝั่งของ carry ของทางฝั่งของทีม D นะฮะแต่ว่าทีม D ก็ได้ตัว fighter ของทางฝั่งของทีม C ไปนั่นคือเวเลสนั่นเอง โห เดือดกันตั้งแต่ต้นเกมอ่ะผม ดึงคลิปโชว์ไปทีนึงครับคู่ครับคู่ เหมือนทุกเลนยังปกติอยู่ครับแต่ว่าเลนล่างเนี่ยโอ้โหใส่กันนัวยับเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างดูเชิงฮะ เหมือนเลนล่างจะมีประเด็นครับคิกคิกซี่โดนแช่โดยเดียวเซียนแล้ว กดเดียวเซียนกด ultimate ไปอื้อหือเรียบร้อยครับแล้วในทางฝั่งของแกก็ดูดครับเกิดดูดฟรีครับยังไม่มีใครตายครับตอนนี้เดียวเซียนแช่เอาเซริก้าตั้งป้อมสวนครับออกไปครับไล่เพื่อนไล่ไล่อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
เปิดอันติเรียบร้อย
ฮะ
<chuckles> นะครับ
ตอนนี้ก็
แต่ก็โดนเตียวเซียนแช่ไปนะครับผม่
ใช
ก็รอดมาได้นะฮะ
ก็ยังรอดมาได้ครับยังไม่มีประเด็นอะไรมากนะฮะถือว่า ทักทายกันครับ
ตอนนี้
Has disappeared. Send in the ballista.
ทางแกร็กกลับไปเติมเลือดนะครับผมส่วนเตียวเซียนยังซุ่มอยู่ในป่าอยู่นะครับผมพร้อมกับมีระเบิดอ่ะเตียวเซียนกลับไปแล้วนะครับตอนนี้ให้เบลดัมมาซุ่มแทนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วทางเลนบนว่ายังไงนะครับเจอเช็คป่า เวเลสหนีออกมาได้นะครับผมและก็เป็นทาง ซิลนะครับเปิดดาร์คสเลเยอร์
มาหลอดครับโดนช็อกครับ
โอเคเอาตรงกลางมีประเด็นครับตีกันแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โหเดลเซียนครับแช่คิกซี่โอ้โห
อ้าวเตียวเซียนเปิดอัน
solo queue โอ้โห
เรียบร้อยนะครับผมพิกซี่ได้เสียชีวิตไปนะครับ
มันน่ารำคาญจริงๆครับเตียวเซียนเพราะว่าโอ้โหแช่แช่เสร็จปุ๊บก็ไปไหนมานั่นเนี่ยแช่อีกแล้วครับแช่โชว์ไปอีกทีหนึ่ง
นานมากเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วแช่แล้วแช่ได้สองครั้งด้วยที่ประเด็นโอ้โหแช่แล้วก็
แช่นานมากนะครับ อ่า
slow ทำให้เสียจังหวะได้เลยครับเมื่อกี้
แต่ว่าทางฝั่งทีมดีได้ทาง Dark Slayer ไปนะครับผมก็ได้คลิปยักษ์มานะครับ
ครับผม
ก็อาจจะเป็นส่วนที่ได้เปรียบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูระหว่างเกมต่อไป
อาซึนะครับอาซึนะโดดอือหือมาหลอดรู้ตัวครับช็อกหนีไปนะครับผม ผมจะบอกว่าคลิปใหญ่เนี่ยคลิปใหญ่แผ่นนี้เงินจะน้อยกว่าคลิปธรรมดานะครับ ใครคิดว่าแบบโอ๊ยตีแล้วได้หลายร้อยเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคลิปคลิปธรรมดาของพวกเราเนี่ย เอ่อมันจะได้เงินเยอะกว่าคลิปตัวใหญ่นะครับคือมันจะทำให้อีกฝ่ายจนครับถ้าคลิปตัวใหญ่มา
อืมเพราะฉะนั้น Dark Slayer ในช่วงต้นเกมนั้นมีผลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โหข้างล่างมีประเด็นครับโดนฝังแต่
ด้านล่าง
ข้างล่างสี่ครับแต่ยังไม่มีใครครับ โอ้โห โอ้โหอาสุนะอาสุนะว่าไงแก๊กดึงแก๊กดึงเดลเซียนไปตบโอ้โหเรียบร้อยเดลเซียนตายไปเรียบร้อยครับแล้วดูเหมือนว่าอาสุนะและบอดัมก็จะตายไปด้วยหรือเปล่าเลือดน้อยครับแต่ไวเลตครับนอนไปแล้วครับ เวเลสครับพุ่งเข้ามาปั่นครับดูดเลือดครับแต่ทางเซริก้าฟิกหนีได้เวเลสก็ตามไล่ฝันเอ้ยไล่ไล่ปั่นครับโทษทีครับไล่ปั่นดึงเข้ามาอือหือขอจับมือหน่อยเรียบร้อยครับ เซริก้าก็ เดทไป
บอไป
นะครับใช่นอนไป
บอบอไป
โอ้อือหือ เวเลสตัวนี้
โดนช็อป
เวเลสตัวนี้สุดจริงครับอาซึนะเข้ามาช่วยนะครับแต่เวเลสยังรอดชีวิตอยู่นะครับเพราะว่ามีบัตเตอร์ไฟเข้ามาช่วย ที่นี่ เลนกลางครับ ก็มีการดัน creep กันเกิดขึ้นนะครับ โซน creep ไว้ ที่นี่ครับป้อมล่างครับป้อมล่างเป็นข้างว่างครับป้อมล่าง creep ดันนะครับ
ป้อมล่างก็ดันป้อมบนก็ดันครับตอนนี้ป้อมบนปล่อยคีปเข้าไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
น่าจะลดป้อมน่าจะลดไปได้แค่ประมาณครึ่งหลอดนะครับเวเลสมาเคลียร์ได้
แม้ว่าสกอร์นะครับสกอร์ของทางทีม C จะนำไปถึงสี่ตัวคือแปดต่อสี่นะแต่ว่าการเงินเนี่ยยังเท่าๆกันอยู่เนื่องจาก fight เมื่อกี้นะครับก็ ก็ทำให้การการเงินดีดขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะครับผม
กลับมาสูสีกันนะครับผม
ใช่ครับผม
ตอนนี้แกร็กเริ่มน่ากลัวขึ้นนะครับผมมีทั้งไอเทมแล้วก็ skill พร้อมแล้วนะครับเลเวลสองทาง Abyssal Dragon นะครับ ตอนนี้บอลดัมเดินเช็คเช็คเช็คไปจะเปิดใครจะเปิดก่อนนะครับผม บอลดัมฝังไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้จะงัดหรือเปล่างัดมานะครับไบโอยิง ครับทาง อาซึนะนะครับโดน แกร็กดูดนะครับผมเอาแกร็กดึงใส่บอลดัมนะครับเสียชีวิตไปนะครับผม โอกาสบัตยังไม่ได้ไหลเลยนะครับผม เลือดเหลือหนึ่งหลอดนะครับซึ่งหนึ่งช่องนะครับผมกลับไป รี เติมเลือดก่อนนะครับ ไปดูดเลือดเติมนะครับแล้วก็เลนล่างคีปดันเข้ามาแล้วนะครับผม
ใช่ครับเลนบนครับ
เป็นทางโทนี่อัมวีนะครับ
เลนบนครับตอนนี้เดียวเซียนไล่แช่ครับได้แช่มาหลอดแต่มาหลอดจุกหลบได้โดนป่าไปทีนึงแต่ว่าเอ่อ ติด passive ของเดียวเซียนนะครับ passive ของเดียวเซียนเนี่ยคือการโจมตีครั้งแรกของเขาเวลาที่เขามีเกราะเนี่ย มันจะทำให้เขาไม่โดน damage นะครับก็เลยทำให้ปาด แล้วเลือดไม่ลดนั่นเองนะครับผม
อืม
ตอนนี้เหมือนทางทีมดีครับจะสลับขึ้นมาเลนบนนะครับทาง
แต่แล้ว
carry ของทีมดีนะครับเนื่องจากป้อมล่างของทีมซีแตกก็มีการสลับกันเกิดขึ้น
ครับแล้วก็คีปก็ต้องรีบเคลียร์นะครับผมไม่งั้นทีม C ก็จะ มีโอกาสเสียป้อมได้นะครับ
ใช่ครับผมดูเหมือนว่าทางทีมดีครับทางทีมดีก็แวะมาเอา Abyssal Dragon ไปนะครับทางเลนบนครับมีประเด็นครับบอดดัมฝังใครครับบอดดัมฝังแก๊กครับผม
ฝังไปแล้ว
ฝังแก๊กฝังแก๊กครับแต่ว่าวิ่งเข้าไปล้วงเซริก้าแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเข้าไม่ได้เพราะว่าเซริก้าตั้งป้อมไว้ยิงค่อนข้างเจ็บนะเริ่มเริ่มเริ่มเจ็บ
ตรงฝั่งบัฟแดงนะครับผมเตียวเซียนเล็งจะแช่หรือเปล่านะครับผม
โอ้แก๊กดึงครับแก๊กดึงบอททอมไป
เอาแล้วเตียวเซียนเดินเข้าไป อือหือ
โอ้โห
นัวมาก
บัตเตอร์ไฟเข้าไปล้วงเซริก้าครับแต่ว่าเซริก้ายังหนีเข้าป้อมได้ส่วนแก๊กโดนทักทายหมดไปครึ่งหลอดครับตอนนี้เลนบนทางทีมดีออแล้วครับแก๊กเหมือนจะโดนหรือเปล่าแต่ไม่โดนครับเซริก้าตั้งป้อมในพุ่งฟรีครับยิงฟรียิงฟรียิงฟรีมาหลอดเข้ามาปาดปาดทีกรีดกรีดกรีดกันหรือเปล่าโอ้โหดูดูใส่กันใหญ่ใส่กันนัว
แอลลี่เสียไปแล้วนะครับตอนนี้เวเลสเข้ามาเสริมนะครับตอนนี้ ทางฝั่งทีมดีจะรอดไหมจะรอดไหม
โอ้โห เหมือนทีมดีจะได้เปรียบแต่ก็ไม่ใช่ครับแต่เวเลสครับเข้ามาแก้สถานการณ์ได้โดยการดึงและปาดดึงและปาดดึงและหมุนครับ
นะครับเวเลส
ดึงและหมุนนะครับโอ้โห
ยังไงไป ตัวเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับผม
แลกกันไปยัง เขาเรียกว่าอะไร สมน้ำสมเนื้อ
ใช่ครับผม แต่สถานการณ์ตอนนี้ทีม C ถ้าเสียไปสี่ตัวนะครับแล้วตอนนี้ก็เพิ่งเกิดมาใหม่แต่ว่า เมื่อกี้ดีครับ มีที่ เวเลสเข้ามารับทันนะครับ
แต่ระหว่างที่นัวๆกันเมื่อกี้นะครับป้อมของทีมดีนะครับป้อมกลางแตกไปสองนะครับ
ใช่ครับผม
ไปตอนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับไวมาก นะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
ทาง ใช่ครับผมและทางเวเลสของทีม C ฮะตอนนี้ก็ได้มุรามาสะไปแล้วก็คือ เจาะเกาะนะฮะจะทำให้ปั่นแรงขึ้นไปอีกนะครับปั่นแล้วเลือดเด้งขึ้น ปั่นแรงเลือดก็เด้งเยอะนะครับผมตอนนี้ แก๊กก็ดึงขู่ไปทีนึงครับผมไม่มีอะไรครับในทางของเดนบนแต่ว่าดูเหมือนทีม C จะเอาป้อมบนเขาหรือเปล่านะครับมีการออกันเกิดขึ้นครับ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์ creep ตัวนั้นออกไป เอ้าดึงได้เบลดัมนะครับผมเบลดัม พุ่งหนีออกมาได้นะครับผมแล้วก็ทางแก๊กเคลียร์ creep ออกไปได้ครับ แต่ว่า creep wave ใหม่ก็มาแล้วนะครับ จะทำยังไงแกรกดึงไม่โดนนะครับผมซิลจะเข้าไปล้วงไหม นะครับตัวนี้ทางทีมดีกดดันนะครับผมเอามาที่ป้อมแล้ว creep เข้าไปแล้วครับ เบลดัมโดนคิกซี่ ดีดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ไม่ทันนะครับผมแก้สถานการณ์ไม่ได้ครับป้อมแตกไปนะครับไบโอยิงอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็คอยยิงสนับสนุนอยู่เรื่อยๆนะครับผมยังแกรกยังดึงไบโอไม่โดนนะครับผมและโดนเหมือนจะโดนซิลเก็บไปนะครับผม อ้าวหายวับนะครับ เป็นทางซิลิก้านะครับที่เก็บไปนะครับในคิวสุดท้ายนะครับที่เห็นไวๆเมื่อกี้นะครับแล้วก็เริ่มทีมดีนะครับเก็บ Dark Slayer ไปได้นะครับ
อ่าครับผมโทษทีฮะมามาหายหายเมื่อกี้แมวเรียกให้เปิดประตูให้นะ
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเรียกให้เปิดประตูนะฮะ
ใช่ครับผม รู้สึกว่าเมื่อกี้ทีมดีครับมีไฟท์กันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ได้แล้วก็สร้างความได้เปรียบขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมสามารถคิวทีม C ไปได้ทั้งสี่ตัวเลยเดียว
โอ้ ใช่ครับผม ช่วงแรกๆเหมือนจะได้เปรียบนะครับทีม C แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะพลิกผันนะครับเพราะว่า ทางซิลิก้าก็ตั้งป้อมยิงฟรีแล้วตอนนี้ก็แรงมากครับตอนนี้ได้ทั้งเอ่อทารอนแล้วก็ดาบคีด้วยนะครับ
แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทางแบล็กก็ยิ่งแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเลือดเป็นบาร์โค้ดเลยยาวเหยียด
อืม ใช่ครับผม ต้องบอกว่าตอนนี้
ทางฝั่งทีม C เคลียร์ Dark ไปแล้วนะ
ใช่ครับตอนนี้ทีม C กำลังคิดแล้วครับว่าจะต้องแก้สถานการณ์ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดนานไปไม่สู้ดีแน่นอนตอนนี้ ตอนนี้ทีมดีครับแวะมาเอาอบิโซดากอนอบิโซดากอนนะครับตอนนี้โดยมีทางฝั่งของแก๊กนะครับคอยยืนโซนไว้ให้นะครับตอนนี้ การเงินของทีมดีครับก็เริ่มนำขึ้นมาแล้วนะครับไม่น่าเชื่อ
หลังจากตอนแรกที่ดูเห่มือนจะตามนิดๆนะ
ใช ใช่ครับ
สกอร์คิวก็ตามเอ้ากลางๆเลนกลางว่ายังไง
แก๊กดึงคูครับ แก๊กดึงขู่แต่ไวโอครับโดนทักทายเรียบร้อยครับโดนยกหายไปทางฝั่งบอดอมครับฝั่งทีมดีไปสองนะครับแต่ก็ยังมีรอดอยู่ โอ้โหทีมรู้สึกว่าทีม C ครับเสียไปสี่ครับโอ้โหสถานการณ์พลิกผันครับทีมดี ชนะไฟทีม C นะครับตอนนี้ครับโดนทีมไว้เก็บไปห้านะครับนะครับเซเดก้ายิงฟรีนะครับเซเดก้าตอนนี้แรงและน่ากลัวมากๆถ้าเกิดไม่มีใครล้วงเขาเนี่ยรับรองได้เลยว่า เป็น carry ที่อันตรายมากๆนะครับ
มีคีปเข้ามาที่ป้อมใหญ่แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
จะไหลจบเลยหรือเปล่า
โอ้โฮจะจบเลยหรือเปล่า จบเลยหรือเปล่า จบเลยหรือเปล่า โอ้โฮ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผม
โอ้โฮ
ทีม ดี ด็อกเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมในเกมแรกนะครับยินดีด้วย
สถานการณ์ โอ้โฮ ผมบอกเลยว่า